สวัสดีครับ ตามที่มี แฟนเพจได้สอบถามเกี่ยวกับเอกสารที่ต้อง ใช้ในการยื่นขออนุญาตนะครับ หลังจากเขียนแบบเสร็จก็ต้องไปยื่นขออนุญาตกันครับ ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มี1สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบริษัทก็ต้องมี หนังสือรับรองนะครับ ภายใน6เดือนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น เอกสารขอหนึ่งนะครับ เอกสารขอหนึ่งก็คือเอกสารที่ ผมจะขยายอยู่ให้ดูอีกหน่อยหนึ่งเอกสารขอหนึ่งก็คือเอกสาร ขออนุญาตดัดแปลงรื้อถอนเคลื่อนย้ายอาคารนะครับ เสร็จแล้ว ขั้นต่อไปก็คือใบมอบอำนาจครับ ใบมอบอำนาจเนี่ยต้องติด อากร30 บาทนะครับ ใช้ใน ขณะที่เราให้คนอื่นไปยื่นให้เราครับ ต่อไปเป็น ใบ ประกอบวิชาชีพของ สถาปนิกนะครับ ก็จะเป็นใบที่ออกมาโดยสภาสถาปนิกครับ อันนี้เป็น ของสถาปนิกครับ ต่อไปเป็น ของวิศวกรนะครับ เป็นใบที่ว่ารับรองคำนวณว่า ได้ออกแบบคำนวณโครงการนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแปลนนะครับแปลนอ๋ออันนี้เป็น รายการคำนวณครับ ซึ่งวิศวกรเขาคำนวณมาครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น แปลนครับ อันนี้เป็นแบบแปลนแล้วต้อง5ชุดนะครับ ก็มีรูปด้านรูปตัดอะไรต่างๆนะครับ ก็มีโชว์ขึ้นมาครับ แล้วก็ต่อไปเป็น หนังสือที่ ใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ อันนี้เขตของเขตกทมนะครับ กรุงเทพของต่างจังหวัดไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะมีกรอกว่าใช้พื้นที่เท่าไหร่พื้นที่รับน้ำพื้นที่อะไรนะครับ ต่อไปเป็นหนังสือยินยอมให้ปลูกสร้างในอาคารที่ดิน อันนี้ใน สถานะที่ว่าเราไปเช่าเขาหรือเราไปใช้ชื่อคนอื่น ซึ่งไม่ได้ชื่อเรานะครับ ก็ให้เขาเซ็นให้ครับ สุดท้ายครับเป็นหนังสือยอมชดใช้เสียหายนะครับ อันนี้ก็ คือเป็นของเขตของที่ผมได้มาจากเขตลาดพร้าวก็คือว่าเรา บ้านใกล้เรือนใกล้ชิดกันก็ทำไว้อย่างนี้ก็จะดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้รายการอื่นๆผมจะแจ้งไว้เป็นในคลิปหน้าครับ